นะก็สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับผม วันนี้พาพี่นามาตีเหยื่อปลอมฮะ อ่างหนองค้อเหมือนเดิมฮะนะ มาลุ้นกันวันนี้จะได้ตัวไหมนะ จะกัดหรือเปล่า อุ้ยตกใจนึกว่าอะไร นก นี่โอ้ใช่ตัวขยับเปล่า นี่ขันแล้วฮะนะ นี่ขันแล้วฮะนะ อยู่เปล่า เอานะวัดนะ อยู่ฮะ อยู่ โอ้ย กระโดด โอ้ยหลุด เกือบไม่ได้ตัว ว่าแล้วมันมีตัวขยับ WJ อีกแล้วนะ ตัวไม่ใหญ่นะตัวนี้2 ขีด นะ WJ นะฮะ โอเคครับ ตัว2 นิ้ว โอเค WJ small สีเขียว เขียวอ่อน